วัสดีค่ะ นี่คือ Reac Re-run อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด Treasure เองค่ะ
แปดสิบเอ็ด เออ
วันนี้เราอยู่กับพี่ตอตอนะคะของเรา วันนี้ทำไมเราถึงจะได้มาทำ Treasure คะพี่ตอตอ เกิดอะไรขึ้นทำไม
ก็น้อง comeback ไง เอ
<laughs> ในที่สุดนะคะ
อ
Treasure ของเราก็ comeback กลับมาแล้ววันที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ วันที่ สิบเอ็ด เนาะที่ปล่อย เอ็ม วี กับอัลบั้มเต็ม อัลบั้มแรกของพวกเขา
ในที่สุดก็มีอัลบั้มเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
หลังจากที่แบบว่าสามซิงเกิล
ปล่อยมาเนาะ
ปล่อยมาแบบว่าทีละนิดทีละหน่อย
ปล่อยมา ไม่ใช่ทีละนิดทีละหน่อยละเนาะ ติดต่อกันเลยอ่ะเออ
เออใช่แบบมาแบบต่อต่อกันมากเลยก็คือแบบ
อืมปรากฏการณ์ใหม่ของ
comeback มาก
วาย จี
ใช่ปกติคือดองนานมาก
โอเค ถ้างั้นก็คือไปเริ่มกันเลยได้ไหมตื่นเต้นอ่ะ
เราจะไปดู เอ็ม วี เพลงนี้ค่ะ ชื่อเพลงว่า My Treasure นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็สองคนก็อดใจรอแบบมากเพื่อที่จะมาทำ reaction นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู
อืม
เอ็ม วี กันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ว้าว
มันเพลงช้าเหรอ เพลงดำ
ดูก่อนสิ
อุ๊ย ว้าวทำไมแบบว่า รถเมย์จงอูนะคะเอาไว้เป็นแบบว่าผู้ชายสายหวานคนนี้ชื่ออะไรนะโยชิปะ
น้องโยชิ น่ารักอ่ะ
โยชิอู
โอ้ยน้องเจ๊ผัวของด้อม
อุ้ยสาลี่เหรออุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะอุ้ย
ว้าว
อุ้ยโตหล่อมากเลย คือมันเป็นแบบเพลงแบบหวานๆปะอุ้ยอุ้ยเรายง
ลูกชายสุดที่รักของฉัน
<laughs> โอ้ยมันเป็นเพลงหวานหวาน
อ้า ย
ช้าๆน่ารักสดใส
เหมาะกับเด็กๆดีเนาะ อ้ายลูกชาย
โต
เออ เป็นเด็กที่หล่อมาก
ใช่หล่อมากเลยอ่ะ
แต่ก็เด็กน้อยอ่ะ ใส
โอ้ยอะไรนะโยชิปะ
ๆโยชิโยชิ อุ๊ยดีอ่ะ
จองอู
ดีมากลูก
โอ้ย
น้องแยมน้องแยมที่สุดอยู่แล้ว
โอ้ยอุ้ยเมื่อกี้แบบชุนฮยูกับโดยองสลับกันใช่ไหมหน้าตาใครกันเนี่ย ใครแจเหรอ แจยกเหรอ
โอ้ยว้าว
อุ้ยอุ้ยหมูหวานไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยไม่ครั้งที่สองเลยนะนี่ โดยองปะ
โอ้ยน่าเอ็นดู
เว้ย อุ้ย
น่ารักอ่ะ
ไม่ทองคำเหรอหรือว่าอะไรข้างหลัง
อย่าแซวสิ
ไม่
ว่าว่าน้องไว้เยอะอยู่
อุ้ยเค้กแบบดีมาก
มันจะเป็นของจริงด้วยนะแก
เค้กอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือทำ
เซตฉากขึ้นมา
อ๋อ อุ้ยโดยองปะ จบแล้วเหรอ
เซตฉากยังไงให้เหมือนซีจี
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เอ็ม วี เพลง My Treasure ของ
เชอ ร์
Treasure นั่นเองนะคะ
เชอร์อืมฮึ
เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายของเพลงนี้กัน ความหมายของเพลงนี้ก็จะประมาณว่าเป็นเพลงที่ให้กำลังใจเรานะคะ แม้ในยามที่เราอ่ะอ่อนล้า มีช่วงเวลาที่ลำบาก แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็จะผ่านมาแล้วก็จะผ่านไป
อืม
เหมือนกับการที่เราแบบตื่นจากฝันเพื่อมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทุกอย่างจะออกมาดี เหมือนกับเมื่อฝนนั้นหยุดตก ฝนได้หยุดลงนะคะ ก็ท้องฟ้าที่สดใสก็จะเข้ามาแทนเองนะคะ อย่ากังวลไปเลย แค่คุณยิ้มออกมา เข้มแข็งเข้าไว้เพราะคุณน่ะคือสิ่งที่ล้ำค่าของผมนะ
อืม
ถึงมันจะไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ ไม่เป็นไร แค่เริ่มใหม่อีกครั้ง อย่าร้องไห้อีกเลย เมื่อพรุ่งนี้มาถึงการมีอยู่ของคุณจะเป็นประกายสวยงาม คุณคือสมบัติที่ล้ำค่าของผม และทุกวันจะเป็นวันที่ดีนั่นเองนะคะ <laughs> เหมือนเรานี่เป็นแบบ บูไดมอนด์ปะ เป็นแบบสิ่งเลอค่ะ
ใช่เราเป็นสิ่งล้ำค่า
ใช่เป็นสมบัติที่ที่แบบล้ำค่าที่สุด
อืม
เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของหนุ่ม Treasure นั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งเพลงนี้ก็
ถือเป็นเออ
อาซาฮิก็แต่งให้เราเองนะคะ <laughs> ร้องให้เราเองนะคะอุ้ย
ถือเมย์แบบลอยละ เออน่าร
ใช่ แบับเพลงดีมาก
ก น่ารักมาก เอ็มวีน่ารักมาก
เพลงน่ารักมากแบบดนตรี เนื้อเพลง
อืม
น่ารักมาก เอ็ม วี ก็น่ารัก เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ เอ็ม วี กันนะคะ เราเริ่มเลย
ดูเหมือนมีความรู้เนาะ
ใช่ นี่ไง นี่ไง
อ่า
ตรงสติกเกอร์ที่เป็นรูปแบบ ยังไงอะหน้าหน้าตาไม่ดีอะไม่ใช่
ไม่มันจะมีหน้าบึ้งปากคว่ำ
หน้าแบบ หน้าบึ้งไง
ปากคว่ำกับปาก
หน้าบึ้งปากคว่ำอยู่แต่ว่าถ้าถ้ากลับด้านอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นหน้ายิ้ม
กับ ยิ้ม
ก็นี่ไง แม้แต่คุณแบบเจอช่วงเวลาที่มันไม่ดีนะ ช่วงเวลาที่มันไม่ดีให้มันยากลำบาก เพียงแค่คุณคิดอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดี ดีมากเลยนะคะ
โอเค
ต่อ เยดำกำลังซึมเศร้าเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ ไม่ใช่ นี่ไง ทุกอย่างแตกสลาย <laughs> กลายไป แม้แบบช่วง
แก
เวลาที่มันไม่ดี
ตัดออกเถอะ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง แตกสลายไปขนาดรถเมล์ก็ยังแตกสลายไป
ไม่ไหว
ได้ได้มันได้ มันได้มันได้โอ้ย
ฉันขำแก
มันได้ทุกคนมันได้ จากเยดำใช่ไหมเอาเป็นหมูหวาน
เอาลองพูดมาสิคืออะไรเกิดอะไรขึ้นอุ้ยแต่ฉากนี้สวยมากเลย
ใช่ ใช่ อันนี้ก็คือ จองอู อยู่ท่ามกลางดอกไม้ที่ผลิบาน
เนี่ยชอบชอบฉากนี้ ที่มันแบบเออตัดเข้าไปแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะอยู่ในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยตัดไปอย่างเงี้ย
หรอ
อืม
นี่ไง มันก็
เออ
สอดคล้องกับเนื้อเพลงไง ฝนตกอ่ะ ฝนตกอ่ะ ฝนตกแม้แบบฝนจะตกมานะ แต่เราก็รอให้ฝนหยุดตกอ่ะ ทุกอย่างก็จะดีดีเหมือนหน้าตาของแจนี่แหละ แจยองนี่แหละ
ตัดตัด
อันนี้อุ้ยหล่อมากเลย
ถ้าเป็นเราอ่ะ
ขอกลับ
เราควรจะแคปที่ว่าหรอ เราไม่เราไม่ควรพูดเรื่อง
ฮะ
เอ็ม วี
อ้าวเหรอ นี่ นี่ นี่
เบ้าหน้าพระเจ้ามากเลย
เออ ใช่หล่อมาก หล่อแบบ หล่อแบบ หล่อแบบจนแบบ กระดาษกระจกอะไรนี่แบบสู้ความหล่อไม่ได้ แตก แตกไปหมดแล้ว อุ้ย
ดีมากเลยอ่ะไฟผมดำดีมาก
อุ้ยทำไมแบบเยดำสายหวานมากเลยอะ แบบเติบโตมาท่ามกลางดอกไม้
ไม้ใช่ คุณหล่อมาก หล่อมากดีมาก
นั่นเห็นไหมเห็นไหม ไอ้สติกเกอร์ตอนแรกเห็นไหม มันเหมือน มันเหมือนที่เราพูดไว้ ตอนแรกมันหน้ามันไม่ยิ้ม พอมันกลับ พอมันกลับด้านมันก็ยิ้ม เห็นไหมบอกแล้วเราแบบ
ไปที่ลูกห เราเลยค่ะน้องจุนเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะ จุนฮยู เรามา
ใช่
stop ตรงจุนฮยูดี
ลูกเราจะ stop ไม่ได้ลูกเราจะต้อง
อุ๊ย
เด้งเป็นโอ้โหหล่อมาก
แขนสวยมากเลย
เปิด แขนสวยใช่ใช่
อุ๊ยยิ้มแล้วแบบโลกสดใสมาก แค่คุณยิ้ม แค่คุณยิ้มออกมาโลกก็สดใสแล้วเห็นไหม
โอ้ยถ้าอยู่กับเด็กๆสิบสองคนเนี่ยคือแบบยิ้มทั้งวัน
ใช่ไหมยอซอกปะ
โอ้ยน้องซอกน่ารักมากเลยโอ้
เออไม่โต
ปาโตะน่ารักอ่ะน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ใครเอาสีไปป้ายแก
เราดู
อุ๊ยเพิ่งเห็นว่าแดนเซอร์แบบยืนเป็นรูปหัวใจ แดนเซอร์หรือ เออแดนเซอร์นั่นแหละ
เนี่ยค่ะจองอูผู้ตกทุกคน
โอ้ยเจหะโอ้ยเจ
ผิด
เจหะยอก เจหะยอก
โอเคได้โอ้ยจินนะนี่
จินไม่ได้ค่ะ อุ้ยแบบเจหะบอกเจหะอีกแล้ว เจยอกบอกเมื่อเจยอกบอกว่าเมื่อกี้แบบ ถึงแม้มีเรื่องราวแบบไม่ดีมาผ่านเข้าหูแต่ว่าฉันก็ไม่รับฟังทั้งนั้นเพราะว่า
น่ารักอ่ะน้องน่ารัก
อุ้ยเมื่อวาน
อืมสวยอ่ะ
เมื่อวานเพิ่งโผล่มา
ต้องบอกว่าหลานสิ ต้องบอกว่าหลานเนี่ยเนาะไอ้ลูก
นี่ไงไม่ให้กำลังใจนักเรียนด้วยหรือเปล่าไหมล่ะ
อืมฉากสวยมากทั้งหมดนี้คือเขา set set ยังไงให้เหมือนจีจี
ฉากอันนี้แบบ
อารามน่ารักละมุนมากบอกเลยแค่เห็นจีคุณยิ้มหน่วยละ
เค้กแบบสวยมากเลย อุ้ยเมื่อกี้โดยองปะ จบแล้ว
น่ารักมาก
ก็คือแบบแสงไฟในเมืองหลวง <laughs> กลายมาเป็น My Treasure ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำ reaction เอ็ม วี เพลง My Treasure ของ
My treasure
Treasure นั่นเองนะคะ
treasure
ทุกคนอย่าลืมไปดู เอ็ม วี เพลงนี้กันนะคะ ไปให้กำลังใจหนุ่มๆ Treasure ของพวกเราด้วย
เชื่อว่าเธอเมย์ปั่นวิวกันเต็มที่อยู่แล้ว
ใช่ แบบ comeback รัวๆ เราก็จะต้องซื้อบัมรัวๆ และฟังเพลงรัวๆด้วย
โอเค
เราต้องแบบให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสริม กิจกรรมความคิดของ
ลูก
วาย จี ในการที่แบบ comeback รัวๆไง เราก็ต้องแบบว่า เอ้ยทำให้เขารู้ว่า เอ้ยมันเป็นความคิดที่ดีนะ ในการ comeback เยอะๆอะไรเงี้ย จะได้แบบไม่ดองไม่ดองไงก็จะได้ comeback
หรอ อันนี้คิดแค่ว่า ช่วยลูกอย่างเดียว ไม่ได้ช่วยบางที
เอาใช่
โอเค
ใช่ เราต้อง stand ภูของเรานะคะ ค่ะวันนี้ก็จบไปแล้ว ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย